ข้อมูลสายลับอาจจะรั่วไหล สิ่งที่ผู้บังคับบัญชาอย่างเราทำได้ ก็คือการช่วยเหลือพวกเขา ถ้าผมเป็นอะไรไปคุณต้องคุ้มครองให้สายลับพวกนั้นปลอดภัย
สายที่คุณส่งไปผมจะตามกลับมาให้หมด ไม่ขาดแม้แต่คนเดียว
เกิดเรื่องแล้ว
เป็นสายต้องมีการสูญเสีย คุณคงรู้ข้อนี้ดี
เรื่องของสายลับมันโดดเดี่ยว เขารู้เรื่องพวกเรามากจะปล่อยให้ตกอยู่ในมือตำรวจไม่ได้
การชอบใครสักคนแค่ช่วงหนึ่งก็พอแล้ว
ฆ่ามันซะ
คุณสงสัยว่าผมเป็นสายเหรอ
ครั้งนี้คุณไม่รอดแล้ว วันนี้พวกคุณต้องตาย